โอเค โอเคนะคะ และที่สำคัญหลังจากที่ไปถึงเส้นชัยหยิบลูกโป่งแล้ว จะต้องเด้งกลับมาค่ะ เอาลูกโป่งนั้นมาให้ไหม ดังนั้นถ้าใครถึงไม้ก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะนั่นเอง ซึ่งของรางวัลค่ะ ของรางวัลในเกมนี้นะคะ ได้แก่ หมอนข้างตัวน้อยดุกดุยนะคะ ซึ่งไม้จะกอดเอาไว้นะคะ โอเคพร้อมไหมพร้อม แม่ใครอ่ะ เอาแม่ <laughs> มีแม่ลูกมาด้วย จริงๆนะ คุณแม่ถ้าไม่ไหวบอกออกจากการแข่งขันได้นะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง หนึ่ง สอง สามไป
You know about my flow, slip and slide, roller coaster, hold it tight, keep it close. Once I'm gone, I'm on the road. Give it all I got and I go for gold. Zip up your jacket, flow so cold. Bring the brick back 'cause it don't get old. Tell me, tell me what you know.
ความมั่นใจที่เขาว่ามีฉันไม่เห็นมันอยู่ในตัวเธอ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว ผู้ชนะคือคุณพี่ชื่ออะไรคะ พี่อรพันธ์นะคะ ไม่บอกชื่อเล่นด้วยขอเสียงปรบมือกับพี่อรพันธ์ค่ะ แล้วเดี๋ยวทั้ง4คนอยู่บนเวทีก่อนนะเดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปร่วมกันตอนสุดท้ายด้วยนะคะ เมื่อกี้พี่อรพันธ์ ไม้จิบไม่น่าปรามาสไว้เลยว่า คุณพี่เขาจะไม่ไหวอะค่ะไม้อยากบอกอะไรกับพี่อรพันธ์คะ
คือจริงๆคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับว่าคุณพี่จะชนะครับ <laughs> Sixth Sense มั้งครับ <laughs> เห็นอนาคตล่วงหน้า
ดูจากทรงแล้วนะคะ
น่าใช่ไหมฮะ
คุณพี่น่าจะช่ำชองในการขยับไปมานะคะเพราะต้องเลี้ยงลูกเยอะไง
อ่าใช่
ได้ข่าวพี่อรพันธ์มีลูกแล้วค่ะพี่
<laughs> ครับสองคนเนี่ยฮะ
2 คนแล้วด้วย ดังนั้นไหมหมอนข้างจะพอเหรอคะ
หมอนข้างเนี่ยฮะเดี๋ยวมาจะตัดให้นะฮะ <laughs> หั่นไว้อยู่ตัด
อ๋อเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณพี่ไปซื้ออะไรที่แบบนี้ค่ะ มาคล้ายๆกันนะคะโอเคโอเคไหมเดี๋ยวรบกวนมอบหมอนข้างดุกดุยนี้นะคะให้กับคุณพี่แล้วก็เซ็นลายเซ็นให้ด้วยนะคะ เป็นคน ท่าเยอะนะคะ น่ารักอ่ะ หันมาคอดิฉัน ค่ะแล้วก็ที่จิมจะบอกนะคะว่าลูกโป่งสำหรับลูกโป่งทุกคนเนี่ยอย่าทิ้งเด็ดขาดอย่าโยนเล่นเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะจะมีการ เชิญทุกคนนะคะลงมารับลายเซ็นจากไม้ แต่คนที่จะสามารถลงมาได้จะต้องเป็นผู้ที่ถือลูกโป่งเท่านั้นนะคะผู้ที่ถือลูกโป่งเท่านั้นโดยที่ถ้ามา แล้วก็จะต้องเอาลูกโป่งให้กับทีมงาน ซึ่งจะต้องมาได้ครั้งหนึ่งต่อคนเท่านั้นเองดังนั้นจะไม่มีการวนดังนั้นใครไม่มีลูกโป่งก็จะไม่มีสิทธิ์มาขอลายเซ็นไม้แล้วดังนั้นได้คนหนึ่งคนหนึ่งลายเซ็นเนาะจะได้ทั่วถึงกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอเสียงปรบมือกับทั้ง5คนนี้ด้วยค่ะ คุณพี่อร พันธ์ก็ได้หมอนดุกดุยไปนะคะ
Tell me what you really know about us.
ดิฉันตั้งชื่อให้เมื่อสักครู่
And before you started judging, you better open your eyes. Yeah. And you better realize.
มีการทักทายกันเล็กน้อยนะคะ ถามว่าไหม ใส่กางเกงในสีอะไร ไมค์เป็นคนที่ลายมากเพราะชอบหันมาคอนฉันตลอดเวลา นะคะ
What you know about my flow?
ค่ะ
Slip and slide, roller coast, hold it tight and keep it close. Once I'm gone, I'm on the road. Give it all I got and I go for gold. Zip up your jacket,
โอเคมีคนเริ่มอิจฉานะคะทั้ง5คนในชีวิตเริ่มจะไม่รอดแล้วนะคะ ฉันยืนตั้งนานฉันยังไม่ขอกอดเลย ดูหน้าแต่ละคนเซ็งนะคะเซ็งนะคะ แล้วไอ้หมอนดุกดุยนี่ไม่มีความสำคัญแล้วใช่ไหม เอาไปเลย โอเคขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เชิญค่ะ ไม้จริงๆนะใกล้จะจบงานในวันนี้แล้ว
ครับ
จิ๋มอยากให้ไม้เนี่ยพูดอะไรกับแฟนเพลงแฟนคลับในวันนี้อีกสักเล็กน้อยนะคะอยากจะบอกอะไรคนที่มาในวันนี้เชิญเลยค่ะ
จะจบแล้วเหรอฮะ
ใกล้ละ
เออ อยากเห็นหน้าทุกคนนะ
อยากเห็นหน้าทุกคนทุกคนยื่นมาอย่างนี้เลยค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> มันด่าฉันจริงเลยอ่ะ โอเคแล้วจะเห็นยังไงอยากเห็นยังไง
เหมือนครั้งที่แล้วแล้วกันเนาะจัดโต๊ะแล้วก็มีแจกลายเซ็นดีป่ะ
ดี
ดีไหมอ่ะ
ดี
แล้วก็จะได้ shake hand จับลายเซ็นจับลายเซ็น
ห้ามหอมแก้มโอเคปะ สิทธิ์นี้เป็นของฉันโดยตรง คุณพี่ แต่ว่าก่อนที่จะถึงในช่วงการให้ลายเซ็นไหมคะจิ๋มขอเชิญไมค์และแฟนคลับทุกท่านถ่ายภาพเป็นการชักภาพร่วมกันนะฮะเดี๋ยวไมค์เนี่ยจะมายืนตรงนี้แล้วก็หันหน้ามาหา จอโดยที่เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปออกไปจากตรงนี้แล้วทุกคนก็ทำท่าได้แบบเต็มที่เลยดังนั้นไมค์ก็จะ ไม่ก็จะถ่ายจากตรงนี้เลยนะคะ ได้เลยทุกคนนะคะเดี๋ยวเตรียมท่านะคะเดี๋ยวจิ๋มแนะนำว่า
เบียดเข้ามาได้เลยครับเบียดเข้ามาดิอ่ะเดี๋ยวไม่เห็นนะจะเห็นไหมอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเข้ามาหน่อยได้
ใช่ไหม
ค่ะได้
เบียดเข้ามาได้เลยจ้า
แต่จิมเชื่อว่าในรูปเนี่ยจะเล็กมากดังนั้นถ้าทุกคนนั่งอย่างสงบเสงี่ยมเรียบร้อยจะมองไม่เห็นตัวเองนะคะให้คิดท่าเช่น
จ้า
อะไรอย่างนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วฉันจะไปนั่งอยู่ตรงไหนได้บ้างเนี่ย โอเคทุกคนเข้ามาใกล้ๆกันนะคะขี่คอกันได้ขี่กันเลยนะคะ
Hey yo, hey yo. Tell me what you really know about us. And before y'all started judging,
มันจะมองไม่เห็นไหมนะคะถ้า
y'all better open your eyes.
ไม้นอน ไม้คิด
Yeah.
ไม่ต้องคิดโอเคเดี๋ยวไม้ยืนตรง
You better realize.
นะอ่ะงั้นเดี๋ยวตรงนี้แหวกกันเองนะคะ เอาไม้ต้องขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวจิมจะให้ถ่ายทั้งหมด3แชะนะแชะที่1แชะที่2แล้วเดี๋ยวแชะที่3เนี่ยจะมีต้องบอกก่อนเดี๋ยวจะตกใจนะคะมี paper shoot ปุ้มออกมาด้วยนะคะสำหรับภาพสุดท้าย ข้างๆด้านข้างนะคะต้องไม่โดนตูดไม้แน่นอนนะคะ
What you know about my flow?
โอเคไม้กลัวนะคะ
Slip and slide, roller coaster, hold it tight and keep it close. Once I'm gone, I'm on the road. Give it all I got and I go for gold. Zip up your jacket, flow so cold. We never come back 'cause it don't get old. Tell me, tell me what you know.
โอเคแว่นนั้นจะเริ่มพังแล้วนะครับเพราะโยนไป7รอบแล้วโอเคเดี๋ยวจิมขอไปนั่งด้วยได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวจิมให้สัญญาณนะคะ พร้อมนะคะ ยืนได้ค่ะยืนได้ act ที่1 act ที่1ก่อนนะ act ที่1พร้อม1 2 3ต่อไป act ที่2ค่ะ act ที่2ขอกายกรรมจากไม้ด้วยนะคะ act ที่2พร้อม1 2 3และ act สุดท้ายนะคะจะมี paper shoot ด้วยนะคะขอเสียงเฮดังๆนะแบบเอ้ยอย่างนี้เลยนะ เอโยเอโยนะเอโย เอโยเอโยเอโย พร้อมนะพร้อมนะ1 2 3
ไม่พูดไม่แปลว่าไม่เห็น You hate me, you hate me. Tell me what do you really know? Tell me what do you really know? ชีวิตฉันไม่ใช่ TV show. This goes out to all 'cause you ain't feeling me. ทนไม่ไหว
แหม
lose control. Tell me what do you really know?
เอาเต็มที่เลยเอาเต้น อยากเห็นอะ
Tell me what do you
You really know? Hey yo.
Tell me what do you really know?
ชีวิตฉันไม่ใช่ TV show. This goes out to all the haters who ain't feeling me. ทนไม่ไหวอยากจะ lose control. So tell me what do you really know?